สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ UltraPodcast กันอีกครั้งแล้วนะครับผม
เย
เออ้
เย่ทำไม
ใหญ่
เอาก็ก็ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ไง เราจะได้มีเสียงแบบเย่ตบมือแป๊ะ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 ไง
อ๋อครับผม ครับ
โอเค
ก็
จริงๆตบมือก็มีนะ
ไม่ไม่ไม่ใหญ่เลยไม่เอาไม่เอาขี้เกียจใส่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่าครับผมก็แน่นอนฮะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้กันเกี่ยวกับลายของเล่นใหม่ที่มาอีกแล้ว
ตอนนี้ต้องบอกก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่าข้อมูลออกมาครบแล้วเราถึงกล้าออกมาพูด
ครับ ใช่เพราะว่าตอนแรกมันออกมาแล้วเรางงๆกันอยู่ว่าเฮ้ยมันเอายังไงมันมีอะไรไหมไอ้นั่นมีหรือเปล่าไอ้นี่มีหรือเปล่าสูงเท่าไหร่ไม่ชัวร์สักอย่าง
<laughs> อืม อืมตอนแรกเราเราทำคลิปไปแล้วด้วย
ครับถ่ายถ่ายเสร็จปั๊บวันต่อมามันก็ออกข้อมูลมาดักหน้าเรา
อืม เออเหี้ยมาก
<laughs>
ขอโทษขอโทษขอโทษว่าจะไม่พูดคำหยาบแล้ว
อ่าพูดแบบนี้หลายคนก็น่าจะทราบตั้งแต่เห็นปกคลิปแล้วล่ะนะครับผม <laughs> ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ
อ่ะ
ccs Toy เอ่อ UMA Ultraman Zero นะฮะ
อืม
อืม ก็เรียกว่าเป็นค่ายของจีนอีกแล้ว
อืม
ก่อนหน้านี้ก็ Spectrum แปด แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความน่าสนใจหรือข้อได้เปรียบตรงที่ลิขสิทธิ์เขากว้างกว่า
เออ
เออ
ออกซีโร่มานี่คือแบบหวังตัวหาเหวอะไรก็ได้อะทีเนี้ย
อืม
อืมแหมเข้าใจเปิดตัวซะด้วยนะเอาตัวบักห่านี่มาอีกแล้ว
อืม ต้อง มันกะว่าขายได้เลยอะ
เออคิดโกงว่ะ
เฮ้ยแล้วราคาถูกด้วยนะ
อืม
โอ้ยราคาดีเลย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าเอาทีละเรื่องทีละเรื่อง
ราคาแบบเนี้ย
โอเคก็
อืมอืมอืม
แน่นอนครับ ด้วยความที่มันเป็นลายจุดขยับแบบนี้หลายคนเห็นก็น่าจะคุ้นเคยกันกับฟิกูอาร์ตที่เป็นตัวเปิด
อืม
หลังจากนั้นก็ตามกันชิบหายเลย <laughs> ล่าสุดก็มาค่ายนี้แหละ
อืม
อ่ะโอเคนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับเรียกได้ว่าผู้ช่ำชองเรื่องนี้
อืม
นะครับผม
อืม
หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมคลิปนี้มีคนน้อยจังก็นี่แหละ เราคัดมาเฉพาะผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ
อืม
โอ้โห
นะฮะ โอเคครับผมคนแรกครับผมพี่กีครับ
ครับผมสวัสดีครับพบกับเล่นกีอะไรเฮียไม่ใช่รายการกูดีกว่าโทษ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 ลืมไปไม่พูดคำหยาบสวัสดีครับผมกีครับจากเล่นกีครับผม
ไม่ใช่ อ่ามีเพจยัง
มี Facebook Fanpage แล้วครับชื่อว่าเล่นกีสตูเพกีสตูดิโอครับ
เย่ <laughs> เล่นกีสตูดิโอ
มันกี่สตูดิโอ
ขอโทษ
เออ
แปลเฉย
นานๆทีเพิ่งมีเพจเนาะ
อ่าใช่
โอเค อ่ะ อีกคน
เออเดี๋ยวนานๆนานพูดนานๆทีเพิ่งมีเพจ ได้เหรอ
<laughs> ได้ อ่ะอีกคนนึงครับผมน้องภูมิครับ
ครับสวัสดีครับผมภูมิรีวิวทอยครับ
ไอ้ก๊อปชื่อใครมาเปล่า
ผู้
อืม
ผู้ชำนาญการเอาเกมของพี่ปาครับ
โอ้โห โอ้โหเอาเกมนี่ก็ลงนานแล้วนะช่องพี่ปาใครคิดถึงก็ไปดูได้นะฮะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคก็ ค่ายที่ทำ Ultraman Zero ตัวเนี้ยเป็นค่ายจากจีน ก็คือค่าย ccs Toy ซึ่งอันเนี้ยสายพวกหุ่นเหล็ก
อืม อ่าครับ
super robot จะคุ้นเคยกันดี
อ่า
อ่าใช
แล้วอ่ยู่ดีๆมาทำอุลตร้าแมน อ่ามันก็เลยมีความน่าสนใจว่าเฮ้ยมันจะออกเป็นยังไงนะแล้วสองคนเนี้ยเขาเชี่ยวชาญทางค่ายตรงนี้อยู่แล้ว
อ่า อ่า
ไอ้ ccs Toy เนี่ยเขารู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นยังไงเคยเล่นรู้ว่ามันเป็นยังไงนะซึ่งตัว
เปลี่ยนจากคำว่าเคยเล่นเป็นเคยขายได้ไหม
เออ
เอาพี่เจจะเคยเล่นเป็นเป็นขายบ่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละครับผมก็เลยจะมาขอความรู้จากทั้งสองคนนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาเสริมบ้างอะไรบ้าง อย่างแรกคำถามแรกถามพี่กีก่อนแล้วกันในฐานะที่เป็นพ่อค้า ค่าย ccs Toy เนี่ยมันคือค่ายอะไรแบบไหนทำอะไรบ้างครับ
ครับ จริงๆ ค่าย ccs Toy นะครับเป็นค่ายงานที่เปิดตัวด้วยการทำหุ่น super robot นะครับซึ่งไม่ได้เป็นงานแบบคล้ายๆไม่ใช่ไม่ได้เป็นงานแบบเดียวกับของบันไดแต่ว่าเป็นในรูปแบบการดีไซน์คล้ายๆกับของบันคือ ของตัว มาชินก้ารีเมคอ่ะ
อ่า
จะมี detail ที่เยอะขึ้นความดุดันความแหลมคมอะไรเงี้ยเยอะนะครับตัวแรกออกมาเป็นกูเลนในกูเลนลากันอ่ะในหมวดของ
ดูกัน
super robot อ่าแล้วหลังจากนั้นก็ออกมาเป็น super robot ยาวเลย ตัวงานก็จะเป็นงานที่เขาเรียกกันว่า metal build นะฮะ อ่าคล้ายๆกับของลายหนึ่งของของบันไดทามาชิแหละ
อืม
อือฮึเป็นหุ่นเหล็ก
อืมเป็นเหล็กด้วย
เป็นจะบอกว่าเป็นเหล็กทั้งหมดไหมไม่ทั้งหมดแต่ผสม die-cast แต่ ส่วนใหญ่ที่ใช้ตรงโครงอ่ะเขาจะมีพวกก้านโครงพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมพวกจอยอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหล็ก
อืม
อ่า
ฉะนั้นหมายความว่าซีโร่ตัวนี้
ครับ
มีสิครับมีส่วนผสมของมีส่วนผสมเหล็กนะครับอ่า
มีฮะ ใช
อืม
โอ่เค
ใช่
อืม
โอ้โหแล้ว ต้องบอกก่อนงานตัวงานซีโร่ตัวเนี้ยเนี่ย เออเป็นงานคือ ด้วยว่าราคาที่เราเห็นอ่ะเขาก็ drop ลงมาลงมาเยอะนะแต่ ล่าสุดที่ข่าวออกมาแล้วเราเห็นเป็นโครงอ่ะเฮ้ย เหมือนจะไม่ drop เลยนะ
อืม
เหมือนจะไม่ drop เพราะว่าสูงอ่ะก็สูงยี่สิบเซนแหละอันนี้ความสูงนะสูงยี่สิบเซนคือสูงมากอะนะสูงกว่าหนึ่งต่อร้อยบางตัวอีก
อ่าอันนี้หมายถึงซีโร่นี่แหละไอตัวล่าสุดนี่แหละความสูงมันอยู่ที่ยี่สิบเซน
ใช่
สูงกว่า Spectrum Age อีกนะ <laughs> คือ
เออสูงกว่าสูงกว่า
คือมันมีงานอ่ะคือมันมีงานเทียบ Spectrum Age กับฟิกูอาร์ตมาไอ Spectrum Age นี่สูงชะลูแล้วนะ
อ่า
แต่ซีโร่นี่คือจะสูง
อ่าสูงสูง
นี่สูงกว่า
ซีโร่นี่คือจะสูงกว่านี้อีกนะ เออ
ไอ้นั่นหนึ่งต่อสิบไอ้นี่หนึ่งต่อสิบครึ่ง
เออ
<laughs>
โอ้โห
อ่าแล้วก็มีระบบไฟนะฮะที่เขาให้มาคือตรงส่วนหัวที่จะออกตรงเขาเรียกว่า ตากับไอ้ตรงเม็ดไอ้ตรงเม็ดตุ่มๆข้างบนนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรวะเอเมเลียมอ่ะก็ปุ่มไฟสีเขียวไม่รู้มันมีมันมีชื่อเรียกอยู่ beam lamp ถ้าจำไม่ผิด
อ่า
ไม่รู้ อืม
แล้วก็ตรง Color Timer นะครับ
อืม
มีไฟนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ ก็อย่างที่บอกไปก็เป็นเหล็กอะเนาะผสม อืม
อืม
โดยประมาณนี้
ก็เป็นจุดเด่นของที่ C ccs Toy ใช่ไหมไม่เรียกมันชื่อค่ายนี้ใช่ไหม
ซีซีเอส
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ccs Toy เขามีทำหุ่นพวกเนี้ยมันจะมีไฟมาอยู่แล้วแต่ตอนแรกอะซีโร่มันประกาศออกมาแม่งยังไม่รู้เลยมันมีไฟหรือเปล่า
ccs Toy อืม
ก็เลยงงๆกันอยู่อืมแต่ตอนนี้
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับผม
อ่า
อ่าน้องภูมิมีอะไรจะเสริมไหม
ครับไม่มีครับเพราะว่าพี่กีพูดหมดแล้ว
อ้าว แล้วเรามาทำไม
<laughs>
ผมก็มามาแบบมาเฉยแล้วมีอย่างไหนพูดเดี๋ยวผมพูดเอง
เออโอเค อ่าแล้วต่อไป ค่ายนี้เนี่ย ราคาเป็นไงบ้าง อ่ะภูมิดีกว่าค่ายเนี้ยราคาเฉลี่ยราคาของพวกหุ่นเหล็กที่เขาทำอ่ะราคามันอยู่ประมาณไหนภูมิไหนบ้าง
อ๋อแปดแปดพันถึงหมื่นอะอัพ
อืม
อัพเลยนะไม่มีต่ำกว่านี้ ถือว่าโหดอะ
อ่า
อืม
โอเค แต่สเกลมันก็จะสูงสูงยี่สิบเซนอย่างนี้อยู่แล้วป่ะหรือว่ามันจะมีแล้วแต่
ก็
สูงกว่า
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 ก็หุ่นเหล็กสูงสูงกว่าเยอะ
อ๋อ อืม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 
มันจะเป็นพวกระดับแบบยี่สิบห้าเซนอะไรเงี้ยเพราะว่าสเกลมันหนึ่งต่อร้อยไง
อ่าใช่
อืม
อืมถึงหนึ่งต่อร้อยก็ ไม่เกินหนึ่งต่อเจ็ดสองอ่ะประมาณนั้นอ่ะ ความสูงมันสูงมาก
อืม แต่จุดที่น่าสนใจก็คือซีโร่ที่ออกมาตัวเนี้ย ราคาถูกกว่านั้นมาก
อ่า อืมมีก๋วยเตี๋ยวขายครับ
ใช่ครับมีก๋วยเตี๋ยวด้วย <laughs> อะไร
นี่
<laughs>
อ่ะราคาของซีโร่เนี่ยอันนั้นถูกกว่านั้นมาก
ใช่
เรียกว่าเขามาจับอุลตร้าแมนเนี่ย ที่ผมถามเรื่องราคาไม่ใช่อะไรหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวเฮ้ยหรือหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าค่ายเนี่ยเขาขายราคา
อืม
rate ประมาณที่ภูมิบอกเมื่อกี้อาจจะกังวลกันว่าเฮ้ยเอามันแพงแล้วจับต้องได้ไหมแต่สรุปราคาของซีโร่เป็นยังไงภูมิ
อืม
โอ้โหถือว่าน่ารักเลยทีเดียวละ
อืม
อืม
<laughs> คือราคาแบบ แบบจับต้องได้แน่นอนอ่ะทุกคนสามารถจับต้องได้อ่ะไม่แพงจนเกินไปแล้วก็ราคากลางๆละกัน
อืม อ่ามันไม่ถึงหมื่นอ่ะแต่เราไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขเป๊ะๆได้เพราะเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าร้านพีเปิดพีแต่ละแต่ละร้านมันจะราคาเท่าไหร่แต่มัน
อ่า
ไม่ถึงไม่ถึงหมื่นอ่ะไม่ถึงห้าพันด้วย
ผม
ไม่ถึงห้าพันไม่ถึงห้าพัน
ผมเช็ค ผมเช็คมาแล้วครับทุกคน
อ่า
ครับ
อ่าฮะ
คือทุกร้านนะครับจะเปิดขายตัวเนี้ยราคาไม่เกินสามพันครับ
อ่า สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วกัน
สอง เอ็กเอ็กซ์
อืม
เอ็กซ์
แล้วจริงๆอ่ะเคยคิดอยู่ว่าเฮ้ยค่าค่าคือตอนมันออกมาตอนแรกนะเรายังไม่เห็นราคาที่แน่ชัดอ่ะ
เออ
ยังยังคิดอยู่ว่าค่ายเนี่ยมันทำพวก
อ่าฮะ
พวกเมทัลบิลมาแพงๆใช่ Super Robot อ่ะ มาแพงๆเลยแล้วมันทำอุลตร้าแมนตัวเนี้ย
อือฮึ
มัน มันจะถูกเหรอ <laughs> ราคามันจะถูกเหรอเออ
นั่นสิ ใช่ก็เลยอ่าก็เลยมาคุยกันนี่ไงว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงแต่สุดท้ายก็นี่แหละราคาสอง
เออ
เอ็กซ์ เอ็กซ์
เออใช่เลยแบบ
อืม อืม
โอ้โหเค
แล้วที่สำคัญนะของทงของแถมนี่โอ้โห
ก็ไม่
มี
อืม
ขี้
ฐาน
ก็ไม่ขี้ๆนะ
มีเออมีมีอะไรมั่งภูมิ
ก็ มีฐาน
อ่า
มีมือมาให้เปลี่ยน แล้วก็มีพวกอาวุธต่างๆของเซโร่อะทั้ง Zero Slugger มี Zero อะไร Twin Shoot ป่ะที่ไว้ปิดตรงหน้าอกอ่ะ
อ่าอ่าใช่ถูกต้อง
อ่ะอันนี้คือไว้เปลี่ยนทาง Color Timer อันนี้ก็จะเหมือนกับตัว Figuarts แหละไว้เปลี่ยนแบบนั้นแล้วก็ม
อืมี
เอา Slugger สองอันมาเป็ดมามาติด มาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย
อืม ก็ Zero Slugger แหละ
โอเคแล้วก็มีที่ที่สำคัญคือปกติอะซีโร่เวลาเราดึงเราเราเวลาเขาดึง
อืม
Slugger ออกอะแล้วมันจะมี Slugger มันก็จะเป็นทู่ๆใช่ไหมถ้าเป็น
อืม
ใช่
ลายอื่นๆอะคือเขาจะเน้นเปลี่ยนหัวใช่ป่ะ
อืม
อ่าฮะ
แต่ว่าลายเนี้ย ไม่ต้องดึงหัวคือดึงอันเก่าออกแล้วเอาไอ้ตัวด้วนๆเนี้ยเสียบใหม่
อืมอ่า
ใช่ใช่ใช่คือแบบไม่ต้องเปลี่ยนหัว
ใช่ก็อย่างที่เห็นภาพกันว่าเอ้ยมันไม่มีหัวเปลี่ยน มันไม่ใช่นะคือมันถอด
อ่าใช่
slugger เปลี่ยนได้เป็นแบบถอดแล้วก็ใส่อยู่
ใช
อ่า
่
เออเนี่ยน่าสนใจตรงเนี้ยแต่ก็นั่นแหละ เสียงหายอยู่นะ
เออครับ
<laughs> เสียงหายเสียงหายนะ
มัน มันเล็กอะเนาะ
ใช่อันหน่อยเดียวเอง
ใช่ มันเล็กอะ
อืม อืม แต่ก็ต้องรอดูว่ามันเฮ้ย ccs Toy ปกติเวลาถ้าเป็นพวกหุ่นเหล็กเวลาเปลี่ยน part อะไรพวกเนี้ยมันแน่นหนาอยู่แล้วปะ
อืมใช่
แน่นนะ แน่นนะ
แน่นใช่ไหมโอเคงั้นเรื่อง
อืม
Zero Slugger ก็น่าจะไม่ต้องห่วงอะก็มีความแน่นหนาอะไรเวลาถอดเวลาใส่ มันจะหลวมขึ้นไหมหรือไม่อะ
อื
เราต้อง
มมันเป็นสลักล็อกอ่ะ
มันเป็นสลักนะอันเนี้ยสลักก็หนาอยู่นะ
เออ
เหรออ๋อโอเป็นสลักเลยใช่ไหม
เป็นเป็นเดือยอ่ะเป็นเดือยเป็นเดือยแบบว่าเสียบไปเลยอ่ะตรงๆอ่ะ
ใช่
อ๋อเป็นเดือยด้วยเอาโอเคหายห่วงเฮ้ยดีว่ะดีว่ะ
อืม
<laughs> โอเคโอเค
เฮ้ยแต่
อ่าแล้วก็อ่ะ
พูดถึงของแถมหน่อยแต่มีข้อเสียนะ
อืม ครับ
มีข้อเสียคือเขาไม่ให้เป็น dynamic stand มาหรือเป็นแบบเป็น stand ที่แบบสามารถแบบเราเราขยับไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ
ขยับข้อ stand น่ะเหรอ
ขยับข้อสแตน
เออข้อ stand ใช่
อ๋ออ่ะอ่ะที่เราเห็นก็คือเป็นฐานเสาตรงๆเลย
ได้
ใช่เอาไว้ยืนเฉยๆเลยอ่ะได้แค่ยืนเฉย
อืม อ่า
อืม อืมอืมอืมก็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 นิดนึงนิดนึงแต่ก็ดีกว่าบางค่ายที่ไม่แถมนี่มา
ๆใช่ใช่ครับใช่ครับ
ช่างมันเถอะพูดไม่ได้เดี๋ยวเขามาฟ้อง
ครับ
เขา
เราก็รู้ๆกันอยู่อะเราด่าเขาเราก็ซื้อตลอด
ครับ
เราทิ้งเราทิ้งเขาไม่ได้จริง
ทิ้งไม่ได้มันเหมือนบังคับมัดมือชกอะพี่
เหมือนลูกอ่ะ
ใช่ เออ อ่ะโอเคแล้วทีนี้อีกคำถามหนึ่งพี่
ครับ
ค่าย ccs เนี่ย ความถี่ในการออกแต่ละตัวนี่นานไหมพี่กี
นาน
นานใช่ไหม
อ่า พอดีพอดีว่าได้มีโอกาสได้เช็คกันนะแต่ละตัวเนี่ยมันนานนะถ้ามองในมุมแบบว่าเราเป็นคนเล่นของบันไดอะ
อือฮึ
ต่อให้แบบว่าอ่ะ
ครับ
ต่อให้มันเป็น body นี้อ่ะมันมันไม่ออกตัวนี้มันก็ออกร่างอื่นเป็นแบบ เป็นเดือนต่อเดือนหรือว่าสองเดือนทีอะไรเงี้ยไปใช่ไหมหรือว่าจะมีข่าวอะไรเงี้ยมาตลอดแต่
ครับ อืม
ccs อ่ะ ข่าวเขาจะไม่ได้แบบเยอะ
อื
เพราะฉะนั้นครับ
ม
ที่เอ่อถ้าคุณจะหวังว่าจะให้มันออกถี่นะ ยาก และข่าวตามยากด้วยเพราะว่ามันเป็นงานงานค่ายจีนอะเนาะ
อืม อืมอืมอืมก็ก็ก็ทำใจนิดนึงตรงนี้แต่ก็มีข้อดีนะคือ
อืม อืม
ระหว่างนี้ก็เก็บตังค์ไปค่อยๆรอ
อ่าใช่ใช่
เออแต่แล้วแต่ว่าด้วยด้วยแต่ข้อดีซ้ำอีกคือราคามันไม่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 สูงเท่าลายหุ่นที่เขาทำอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
อ่า
อืม
ใช่
ใช่
คือบอกบอกได้เลยว่าทุกคนได้งานพรีเมียมไปแน่นอน
อืมฮึ
อืมไม่ได้ไม่ได้ว่า
อ่ะ
เอส เอส เอฟ ไม่พรีเมียมนะแต่
<laughs>
คุณคิดดูอะแม่งให้ข้อต่อเหล็กอะ เออ
เออ
แม่งให้ข้อต่อเหล็กคุณมา
เออ
คุณว่ามันพรีเมียมไหมนะ เออ
อืม
เออเออ
ข้อต่อเหล็กไม่พอมีไฟด้วยนะคุณ
เออ
อืม แล้วระบบเขาเรียกว่าระบบเอ่อ
เออ
ไอตัวกิฟล็อกเอลอะ ของที่ว่าไว้ติดฐานอะมันสามารถทำท่าบินบนฟ้าได้ด้วยนะ
ฮะ อ่ะฮะ
เอออันเนี้ยลืมพูดในในตรงฐาน
ในเอ้ยโอเคในเดี๋ยวขึ้นภาพให้มันน่าจะมีมั้งถ้าจำได้
อืม มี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 นี่ผมดูเพจเพจอะไรว่าอุลตร้าโซ
โอ้
อ่าน่าใช่ผมดูเพจ
อ๋อโอเคครับดีครับดีครับ
ผมดูภาพในเพจนี้อยู่อะพอดีเขาลงไว้นะฮะ
ดีครับดีครับ
อืม อืม แม่
อืม แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้ราคามันถูกไม่เหมือนพวกงานก่อนๆที่ว่ามันเป็นหุ่นเหล็กราคาสูงมันเลยนานๆออกทีนึงแต่สำหรับอุลตร้าแมนอะราคามัน drop ลงมามาก ก็เลยคิดว่าความถี่ในการออกอาจจะถี่กว่านี้มั้ง
อืม อืม
อันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้ผมก็ดูจากราคานะก็ต้องรอดูไปก่อนว่าตัวต่อไปซึ่งมีตัวไม่ลงสีมารอแล้ว
อืม
<laughs> ก็คือน้องจี๊ดของเรานะฮะแต่ แต่แต่มันมีแต่อีกอย่างนึงก็คือก่อนหน้านี้เมื่อเป็นปีแล้วมั้งผมเคยแชร์ไว้มันคือเป็นภาพซีโร่กับจี๊ดยืนคู่กันเนี่ยแต่ยังไม่ลงสีนานมากแล้วจนเพิ่งมามีซีโร่ที่มาเปิดพีตอนเนี้ย
อืม
อืมถ้านับจากตรงนั้นมาถึงตอนนี้ถือว่านานมากเหมือนกันนะเป็นปีอ่ะ
อืมใช่
อืมก็ก็ก็นั่นแหละก็ต้องรอดูแต่ว่าหลังจากนี้ก็ไม่รู้นั่นแหละรอดูแต่ถ้าเกิดทำใจไว้ก็คือรออาจจะไม่ถี่เหมือนฟิกูอาร์ตนะฮะเออพูดถึงออกเป็นฟิกูอาร์ต
อือฮึ
ในค่าย ccs Toy เนี่ยเขาเราสามารถหวังได้ว่ามันจะออกครบได้ไหม
ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากหวังอ่ะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาน่าจะทำแค่เฉพาะตัวที่มันดังๆอ่ะ
อืม
ไม่คิดว่ามันน่าไม่ไม่คิดว่ามันจะออกแบบครบขนาดนั้นนะคิดว่าผมคิดว่าเท่าที่ดูลายลายหุ่นเหล็กเขาอะนะน่าจะเอาตัวที่แบบดังๆมาทำมากกว่า
อืม อืมกับตัวที่ย้อมย้อมง่ายๆอ่ะ
เอาดู อ่ะใช่อย่างเช่น Zero Darkness อะไรเงี้ยอาจจะทำ
โอ้ โอ้ถ้าย้อมง่ายซีโร่ตอนนี้มีสี่ห้าตัวเลยครับ
ใช่ใช่ครับ
<laughs>
คือก็ใช่ไงคือบางทีนะซีโร่เนี่ยอาจจะยาวๆเลยก็ได้เพราะมีตั้งหลายร่างให้ทำอ่ะ
อืม
อ่า
อืมก็ก็จริงมันถึงได้ออกตัวนี้มาก่อนเออฉลาดเนาะ
ใช่ไงมันจะได้กินกับตัวนี้ยาวๆครับแต่นั่นแหละอย่างที่บอกคือตัวไหนดังๆผมว่าลายเนี้ยมีโอกาสทำแต่ตัวที่ผมชอบไม่น่าทำอ่ะ
อืม
แต่จีนนี่แปลกนะ
เฮ้ย เมบิอุสนี่ดังเดี๋ยวก็ออกอะไรพี่กี่ว่าไงนะ
ข่าวจีนก็แปลกนะเป็นอะไรกับอุลตร้าแมนจีดก็ไม่รู้เนาะ
ฮะ
นี่เสียวนี่เสียวว่า
อืม
ccs เนี่ยมันจะทำของซีรีส์จีดนะอย่างซีโร่ในจีดใช่ไหมแล้ว
เออ
อ๋อ
จีดออกมาแล้วก็ไปเบเรียล
อ่าใช่
อ๋อคุณภาพงานจุดขยับพี่กี่เคยเล่นใช่ไหม
เคยจับเคยอย่าเรียกว่าเล่นจริงๆจังๆเพราะมันไม่กล้าเล่น
อ๋อ
<laughs> มันเป็นงานต้องเข้าใจว่ามันเป็นงานพรีเมียมอ่ะ
<laughs> เออภูมิเคยจับเคยเล่นบ้างปะ
ผมเคยแต่ขายอย่างเดียวครับไม่เคยจับเลย
อ่าโอเคงั้นถามพี่กี่ก็ได้คือคุณภาพงานจากค่ายเดียวกันในตัวอื่นที่ที่ที่ออกมาก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างรวม
คืออันเนี้ยด้วยด้วยว่าโหมดเนี่ยคือเป็นอุลตร้าแมนเนาะเป็น body ที่เป็นเป็นเป็นคน
ๆครับ ครับ
อ่า
เราจะแยกไว้ก่อนแต่ส่วน body ที่เป็นหุ่นเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ย
อ่าฮะ
ผมผมให้คือพูดโอ้โหมันงานพรีเมียมอ่ะเออมันพูดได้แค่เนี้ยมันคืองานพรีเมียมอ่ะแล้วเวลาแบบเวลาเราเล่นอ่ะอ่ะต้องบอกก่อนว่าตัวแรกออกมาคือกูเลนใช่ไหม
อืม อืม ครับ
ยังยังมีข้อกรหาคือหัวจอยคอหักง่ายถ้าขยับไม่ดีคือหัก
อืม โอ
เออ้ เขาจึงออกล็อตสองมาล็อตสองมาใหม่เพื่อทำหัวมาใหม่นั่นแหละพอทำหัวตัวนั้นมาใหม่อ่ะทุกอย่างแม่งคือ
อ่าฮะ
perfect หมดเลย
อ๋อเออกำลังจะถามเลยว่ามีประวัติเรื่องการหักนู่นนี่นั่นไหมมีมั้งปะนอกจากนี้
เออ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วนอกจากมึงไปเล่นหักกันเอาเองอันนั้นอ่ะ <laughs> มันมี
<laughs>
<laughs>
โอเค
เอางี้แหละโอ
คือ
โอเค
เค
คือคือถ้าหักที่เดียวกันเป็นหมู่คณะอันเนี้ยเรียกว่างานแย่แต่ถ้าหักคนละที่แล้วก็เป็นคนๆไปอันเนี้ยเรียกว่าพวกมึงเล่นโง่
โอ้โห
นี่เซนเซอร์ไหมครับเนี่ยทุกคน
โอ้ยไม่อันนี้ฮาไม่เอา เออเออ
ไอ้ลืมไปขอโทษพูดคำหยาบ
โอเคมันไม่มีเคสมันไม่มีมันไม่มีเคสหลังจากนั้นใช่ไหมที่แบบว่าหักแล้วรีอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออแต่มันก็ถือเป็นการดีอย่างหนึงนะคือในเมื่องานออกมาอันแรกแล้วมันแย่
ไม่มี
ก็ทำงานที่มันดีออกมาเลย
อืม
อืม
อ่ะมีมีนี่ด้วยมี มีเคลมมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเขาจะส่งหัวเคลมมาให้
อ๋อได้เหมือนกัน
ถ้าจำถ้าถ้าจำไม่ผิดนะทางบริษัทอะจะส่งมาให้แบบว่าอ่ะมีมีมีหัวเคลมอะไรเงี้ย
อืม อ
ถ้าจำไม่ผิดอืม
ืม อืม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 โอเคก็
ใครได้ล็อตแรกไปถามว่าจะมาเสียตังค์ซ้ำกับล็อตสองไหมก็
อืม
ก็ได้ได้หัวเคลมไปด้วยมั้งตอนตอนช่วงนั้นนะเท่าที่เท่าที่จำได้ คือมันงานเนี้ยงาน
อ่า
ccs อะออกมานานแล้ว
ครับ
มันมีมานานแล้วน่าจะประมาณสัก โอ้ก่อนโควิดอีกนะ
อ่าฮะ
เออถ้าถ้าเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละก่อนโควิดอีกเพราะจำได้ว่าขายขายตัวแรกอะอยู่ช่วงช่วงประมาณนั้น
อืม
แต่ล็อตรีมาไม่ใช่ว่าราคาตัวแรกจะจะตกนะ
อือฮึ
อืม
เออไอ้กูเลนตัวนั้นอะ ที่เขาว่าแบบคอหักกันอะ
อืม
ราคาตัวที่สองออกมาก็ไม่ทำให้ตัวแรกราคาร่วง ราคาก็ยังขายได้หมื่นอัพเหมือนเดิม
โอ้โห
เออคือแบบค่ายนี้ค่ายนี้โหดจริงๆอันเนี้ยคือยอมรับในความโหดของค่ายนี้ที่ทำ
อืมอืมอืม
ที่ทำลายของซูเปอร์โรบอทมาได้ดี
เท่าที่ดูนี่ก็ประวัติก็ดี
อ่า
ของเล่นก็ดี
อ่า
มีแย่ก็ปรับให้มันดี
อืมแต่บางคนบางคนอาจจะมองว่าว่าแย่ก็ได้นะเพราะบางคนพอเห็นเขาเรียกว่า
โอ้
ข้อเสียแล้วเขาจะเอาข้อเสียมาตั้งก่อนแล้วก็ค่อยไอ้นี่แต่ผมรู้สึกว่า
อืม
ถ้า ถ้าเราเราเล่นใช่ไหมเราเจอข้อเสียอันหนึงอ่ะ เราควรทดแค่หนึ่งไงเราไม่ใช่ควรทดสิบ เออเราควรจะดูความแก้ไขของเขาไปด้วยเออ
อ่าอ่า
อันนี้แบบ
อ่าก็ผม
พูดเป็นแนวความคิดนะเจ็ดเคได้ความรู้
อ่าฮะ อ่าก็ผมเห็นโอเค
นี่ยังติดนี่นี่ติดหลายตรงมากนะถ้าถ้าให้พูดนะอ่ะอย่างอย่างเช่นเรื่องหัวใช่ไหมที่ใหญ่เกินไป คอเล็ก
ครับ
ไหล่เอ่อเกาะไหล่มันดูใหญ่ อย่าลืมนะไอ้กำไลซีโร่อะ เลยข้อนะ
เออปกติมันต้องใส่เลยข้ออันนี้แม่งพอดีข้อเลย
อ่านั่นแหละ เลยแบบ
อืม
อ่ะติดติดนิดนึงแล้วก็กำไลก็ดูแบบดูแบบใหญ่เกินไปด้วยดูแบบมัน
อืมเฮ้ย
มันจะ ยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่กีแต่มันมีให้เปลี่ยนมันสามารถอาจจะถกขึ้นไปได้อีกหน่อย
ครับ ครับผม อา
มัน่มีให้เปลี่ยนเอ้ยโอ้โหเชื่อมโยงแกะแพทเชื่อมโยงอะไรได้บางอย่าง
อ่า อ่า
พี่กีบอกว่ามันจะทำซีรีส์จีดใช่ปะ
อ่า
ข้อมือของซีโร่อะมันเปลี่ยนได้มันถอดออกได้อันที่เปลี่ยนแม่งคืออันที่มันพังที่อยู่ในซีรีส์จีดเว้ย
อ่า
นั่นแหละ
อ่า
นั่นแหละชัดแล้ว
ให้
เออ
ให้ตายเหอะส่งเสียงแล้ว กูก็พวกโซ่พวกไปเรื่อยอะเสือกเป็นจริงอีกไอ้เนี่ย
อันไอมันจะมีภาพที่แบบวางวางเรียงกัน มีอันนึงเป็นอันที่มันพังเละๆเหมือนในซีรีส์จีดอ่ะ
อ่าตอนแรกก็นึกว่าคือก้อนพลาสติกโง่ๆแหละเพราะมองไม่ชัด
ไม่
เอาอีกแล้วติดกล้องพลาสติกโง่ๆอีกแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออนั่นแหละก็เอ้ยน่าสนใจอ่ะ
เออ ไพก็ลุ้นให้มันออกเบเรียวนะ อันเนี้ย
โอ้โหผมไม่แน่
เออเพราะว่าต่อให้ออกจี๊ดมาถามจริงแบบแฟนเดนตายซีโร่ไม่ซื้อจี๊ดหรอกไอ้ที่ซื้อเบเรียวแน่นอน ออกเบเรียวมาเชื่อดิ ขายดีกว่าจี๊ดแน่นอน
แต่ว่าถ้าออกเบเลียนมาแล้วอ่ะนั่นอ่ะเขาถึงจะไปหาจี๊ดกัน
เออเออ
ใช่
ขายได้กูบอกเลยขายได้
เออเออ เออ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 แต่ข้อเสียมีอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่รู้จะใส่ไฟตรงไหนอะเนาะไอ้ข้อมือมันอ่ะมันเป็นสีแบบทำสีฟ้ามาแบบด้านๆเลยไม่ใช่เป็นสีใสเคลียร์ใสไม่ใช่อ่ะมันก็นิดนึงแต่นิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยได้นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับลายล่าสุดของทุนจุดขยับแบบนี้นะจริงๆที่ออกมาใหม่นะเวลานี้มันมีเยอะแยะมากมายเลยแต่เราจะ
อ่า อืม อืม เออ
scope แค่นี้เพราะที่เหลือมันจะไม่ mass เท่านี้แล้ว
เออมีอีกอันมีมีอีกอันหนึงสงสัยว่ากัน
หรือถ้า ครับ
คำว่าอูมา
อ๋อไอ้ ยูเอ็ม
U
เอ เห รอ
U M A เนี่ยมันมันมันคืออะไร UMA
มัน นั่นน่ะสิ
ไอ้ที่ไอ้ที่เราเคยอัดไปตอนนู้นอ่ะอ่ะเราเราจะมา recap ให้ฟังเพราะว่าเราไม่ได้ลง
อ่า อืม
คือผมกับกันเนี่ยได้พูดคุยกันไว้ว่าไอ้คำว่าอูมามันมันอาจจะเป็น ตอนแรกกันนึกว่ามันจะเป็นมันเป็นอะไรนะมันเป็นค่ายใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ายมันคือมันคือ
ไอ
product มันคือชื่อ line product ที่ค่ายนี้ทำ
เออแต่คราวเนี้ยก็มาคิดไปคิดมาเออใช่ว่ะมันอาจจะเป็นมันอาจจะเป็น line product อย่างเช่นอ่ะ เอส เอส เอฟ Figuarts ก็คือ Figuarts ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีตัวหาเหวอะไรก็ออกไปเถอะ อืม
อ่าใช่คราวเนี้ยคำว่าอูมาเนี่ยมันมันคืออะไร ย่อมาจากอะไร
อืม อุลตร้าแมนเอ
เออ อุลตร้าแมนแอคชั่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไง
อันนี้ไม่แน่ใจ อ่ะไอพวกหุ่นเหล็กที่เขาทำอ่ะ ccs อ่ะมันมีชื่อ product เฉพาะไหมแบบรวมๆเลย
ไม่มีไม่มีมันจะมันมันคือด้วยความติดปากอะของงาน แบบอย่างนี้ต้องเรียกว่างานรูปแบบอย่างนี้เขาจะเรียกว่า
อืม
Metal Build อะไรอย่างนี้
อืมก็จะต้องเป็นของภายใต้
เออ
ccs Toy นะสมมติ ccs Toy ทำ Ultraman ก็จะเรียกว่าอ๋ออันเนี้ยเป็นลายอะไรอูมาลายอุลตร้าแมนแอคชั่นอะไรอย่างนี้เออ
อ่า
แค่นี้ <laughs> ที่เดากันนะ
อืม อุลตร้าแมนเอ
โอ้โห
<laughs>
ไม่ใช่อ่ะ
ดูชอบนะ
อ่ะ
ใช่
ก็ถ้ามันออกก็ถ้ามันออก A มาพี่กี่ก็ซื้อ โอเค
เฮ้ยซื้อซื้ออยู่แล้ว
อืม
ซื้อ
อ่ะโอเคครับผมก็ในส่วนของไอ้ UMA หรือไอ้ตัวย่อ UMA เนี่ยใครรู้ว่ามันคืออะไรก็ให้ความรู้พวกเราได้ ตรงจุดนี้คือเราไม่รู้จริงๆนะส่วนข้อมูลที่เหลือของลายนี้ค่ายนี้เราก็บอกไปหมดแล้วนะฮะใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติม
ครับ
หรืออยากจะคุยอะไรเพิ่มเติม หรือคิดว่าที่เราพูดกันเนี่ยมันผิดนะฮะก็มาเม้นเตือนเม้นบอกกันได้นะคนที่อยากรู้หรืออยากศึกษาเพิ่มเติมก็มาอ่านเม้นจะได้แบบเข้าใจมากขึ้นนะครับผมหรือพวกเราก็อาจจะไปตอบได้อะไรที่หลายคนยังสงสัยอยู่นะฮะแล้วก็เป็นทางเลือกอีกทางนึงที่หลายคนน่าจะโอเคนะแบบว่าเฮ้ยฉันยังไม่ได้เก็บอุลตร้าแมนสักทีไม่อยากเก็บฟิกูอาร์ต spectrum Age กระจบที่ทาโร่เริ่มที่อันนี้ก็ได้ แต่ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่การันตีว่ามันจะออกทีแค่ไหนหรือว่าออกครบไหมก็ต้องตามไปก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะประมาณนี้ใครมีอะไรเพิ่ม
อ่า แต่ซื้อแต่ซื้อแน่นอนซื้อแน่นอนตัวเนี้ยเพราะว่าเราเราก็อยากลองไง
ฮะ ครับ ใช่ตอนนี้เราอยากลองไปหมดแล้วถ้ามีอะไรมาอีกเราก็อยากลองไปหมดแล้วตอนนี้
ครับ
อืมอืมโอเคอ่ะใครมีอะไรเสริมไหมจะไปละ
ผมอยากได้ครับ
อะไร
<laughs>
<laughs> ไอซีโร่เนี่ยนะ
อยากลองเล่นเฉยๆอะแต่ว่าถ้าไม่ซื้อก็คงไปเล่นบ้านพี่กีเหมือนเดิม
อ๋อ ถ้ามันออกเมบิอุสมาจะเอาไหม
เอาครับ
<laughs> มันน่าจะออกนะมันไม่ใช่ตัวขายไม่ดีนะเมบิอุสอะตัวขังตัวหนึ่งเลยแหละ
ถ้าทำก็โหยซื้อเลย
เออ
แต่เสียวอยู่ว่าว่าว่ามันมันจะได้แค่ชีตหรือเปล่าไอ้เหี้ย
<laughs>
คือผมแบบมันให้กำไรพังมาพี่มันก็สื่ออยู่แล้วป่ะเพราะตัวต่อไปอ่ะไม่เบเรียวก็ลูกมันละวะ
มันลองตลาดหรือเปล่าไม่รู้อาจจะไล่
อืม
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันต้องดูที่ตัวนี้แหละว่าจะ
ขึ้นก็ได้
กำ
ดีหรือเปล่า
กำ
อืม
กำไรพังนี่เหนือคาดนะเพราะว่าใน เอส เอส เอฟ ก็ไม่กล้าแถมกำไรพังมา
ยังไม่มียังไม่มียังไม่เห็นเลย
เออยังไม่มีใช่
เออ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 
ไม่มีมาเลย
เออมันมีจุดนี้มาให้ก็ก็ก็น่าคิดโอเคประมาณนี้
เออ โอเคครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะฮะก็ทุกคนน่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยน่าจะน้อย
อืม
<laughs> บางอย่างเราเองแม่งยังไม่เข้าใจเลยนะครับผมก็ค่อยๆศึกษาค่อยพัฒนากันไปนะพวกเรานะครับผมเออวัน
<laughs> แต่อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องเพกีสตูดิโอด้วย
แม่งเลยว่าจะข้ามโถตัดทิ้งก็ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็
ไอ้
อ่ะ อ่ะพี่กีพูดไปแล้วพูดมาฝากช่องฝากอะไรก็ได้
เอาฝากช่องภูมิรีวิวทอยไว้ด้วยครับครับ
แค่นี้ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ
มีแค่นี้ครับ
ไอ้ภูมินะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไอ้ภูมินะโถอ่ะภูมิภูมิฝากฝากช่องด้วยที่กูไม่มีไม่มีแบบขึ้นมาพี่กีครับฝากช่องหน่อยครับพี่กีครับนี้ไม่มี
ก็กำลัง ก็กำลังจะพูดแต่พี่พูดไปแล้วอ่ะ
แล้ว จะตัดกูด้วยเอาถ้ากูไม่พูดมึงก็ไม่พูดหรอกเอาจริง
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยขำสะใจด้วย
ครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะฮะอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ take care กด subscribe ชอบใจไปกดไลค์เพจนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
โอเค